มาต่อ EP 2 จ้า สวัสดีครับ วันนี้นะจ๊ะทุกคนเราจะมาต่อ EP 2นะจะไม่แนะนำตัวแล้วนะจ๊ะถือว่าแนะนำตัวไปแล้วเนาะโอเค เราจะไปติดไฟด้านบนกันก่อนนะ มันมืดมากทุกคนเอาจริงตอนนี้คือมืด มืดแบบมืดอ่ะนั่นแหละ เราจะเลือกสีก่อน อันนี้เราจะเปิดร้านไอติมอยู่ด้านบนนะ เฮ้ยดีไหมดีปะ อย่าเลย ทำไอติมมาอย่าเลยขอร้องเหอะอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลยนะ อ่ะไป ไปทุกคนพี่ตะวันก็แบบหาไฟสีขาวอยู่ตั้งนานนะฮัลโหล เตี้ยจัง เล็กจังเลยอะ เอามาติดจริงแล้วคือแบบเล็กกระจิ๋วเดียวแต่ให้แสงสว่าง เยอะ ไปจ้าเพิ่มแสงสว่างให้สว่างจ้าไปเลย เอ้ยเอานิดนึง มาติดรอบบ้านหน่อยนะ เฮ้ยแสบตา ทุกคนถ้าขั้นตอนนี้ใครแสบตาก็ขอโทษนะจ๊ะขอโทษ ขอโทษนะเกม Mini World ใครรอเกม Mini World อยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแบบได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเกม Mini World เนี่ยพี่ตะวันได้ลบออกไปนะแล้วพี่ตะวันก็ได้โหลดใหม่นะแต่มัน โหลดได้ นะถามว่าโหลดได้ไหมโหลดได้จ้ะแต่เข้าเกมไม่ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพี่ตะวันจะมาลองดูว่าถ้ามันเข้าเกมได้พี่ตะวันก็จะเล่นนะจ๊ะ ขออนุญาตใช้คำว่าเล่นนะ เอ้ยแต่พี่ตะวันติดไฟจนทั่วหมดแล้วนะ ไปลงไป มันเริ่มสว่างแล้วข้างบนเนี่ย ลงไป เอาจริงนะเหมือนพี่โอ้วันหมอก ทุกคนวันหมอกปะใช่ไหมแต่ที่รู้อะตอนนี้ไม่ไหว มีไฟไป เพราะข้างบนเนี่ยไฟก็เพียบอยู่แล้วนะข้างล่างไฟยิ่งเยอะเลยนะ เอาล่ะไปทุกคนเราจะมาติดพื้นกันนะ นี่บนนี้นะจ๊ะ EP 2เนี่ยเราจะมาต่อเติมกัน นะอันนี้ถามว่าพี่ตะวันเซฟบ้านไปหรือเปล่าเปล่านะจ๊ะคือ พี่ตะวันก็ ต่อ EP 2นั่นแหละทุกคนไปเราจะเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะด้วยไม้พาเรตอีกกัน เช่นเคย เฮ้ย เอาเมื่อคืนทุกคน ลืมเอาบันไดออกแต่อีเกียก็ไม่ไปนะคืองงมากโอเค ก็งงง ถามว่างงไหมงงจ้ะ นะเพราะปกติเนี่ยอีเกียมันเห็นบันไดใช่ไหมมันก็จ้องจะขึ้นไปตีเราถูกปะใช่ ก็คือทีนี้เนี่ย มันไม่ขึ้นไป คืองง งตึบนะจ๊ะงงตึบเลย เอาจริงนะ เอาไปปิดเลยทุกคนเราจะปิดด้วย นี่คือ ไม้พาเลทแบบนี้ปิดไปเลยนะเราจะไม่ไหวแล้วนะทุกคน ไม้ในอีเกียเนี่ยเอาจริงนะบอกเลยว่าไม้ในอีเกียเนี่ยเราไม่ต้องแทบไม่ต้องลงไปหยิบเลย ใช้แบบแผนกจัดสรร VIP พอเลยนะ พอเลยนะทุกคน บอกเลยนะเราว่าพอเลยนะ เพราะพี่ตะวันเนี่ยบอกเลยว่า มันดีอย่างนึงนะการเล่นแบบอีเกียเนี่ย เพราะว่าจะทำให้เรารู้ว่า เวลา เราเนี่ยไปตามหาของในอีเกียมาสร้างบ้าน เราไม่ได้เอาให้มันมาติดต่อกันแบบนี้นะทุกคนแบบปะติดปะต่ออะไรแบบนี้นะ รู้สึกจะหิวข้าวอ่ะไม่ได้หมายถึงชีวิตจริงนะถามว่าชีวิตจริงพี่ตะวันหิวไหมก็หิวแหละ นะแต่ก็เพิ่งกินโจ๊กไปตอนเช้าเองแต่ไม่เป็นไรหรอกทุกคน ไป โจ๊กพี่ตะวันกินเป็นโจ๊กสองนะ พี่ตะวันต้มเอาแต่ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้วเอาจริง ใครอยากดูคลิปพี่ตะวันต้มโจ๊กพิมพ์มาว่า โจ๊ก ใต้คลิปนี้นะ พิมพ์มาว่าโจ๊กนะทุกคนเข้าใจไหม ใครที่อยากดูพี่ตะวันต้มโจ๊กเนี่ยพิมพ์มาเลยนะจ๊ะว่า โจ๊กเข้าใจไหมพิมพ์มาโจ๊กโจ๊กโจ๊กใครอยากให้พี่ตะวันทำก็พิมพ์โจ๊กใครไม่อยากให้พี่ตะวัน ทำใครที่ไม่อยากให้พี่ตะวันทำโจ๊กก็ทุกคน ก็ไม่ต้องพิมพ์นะจ๊ะ เข้าใจไหมหรือใครอยากให้พี่ตะวันเล่นเกมซากุระพิมพ์ว่า ซากุระ นะถ้าอันไหนมากสุดพี่ตะวันจะ อะไรคะพี่ตะวัน ก็จะทำตามคอนเทนต์นั้นไงเข้าใจปะ นะว่าพี่ตะวันไม่ใช่ลำเอียง เอาจริงไม่ใช่แบบใครขอมาพี่ตะวันก็ทำให้เลยไม่ใช่นะ พี่ตะวันจะต้องมีหลักฐาน ว่า น้องคนนี้เขาขอมานะอะไรแบบนี้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็เกิดกระแสดราม่านะ นี่ลงได้ไหมอ่ะคืออารมณ์ไม่ได้นะไหนๆก็ลงไม่ได้แล้วนะทุกคน แต่ฉันไม่เข้าใจ ว่าฉันจะดึงมันออกทำไม ก็ดึงออกให้มันเสมอไงเธอใช่เลยนะนี่แบบนี้ปิดไปเลยไม่ต้องมีรูเลย มีอย่างเดียวคือรูนี้พอนะจ๊ะ ทุกคนเอาจริงนะพี่ตะวันคิดว่าพี่ตะวันจะเอา ยอมเจ็บแค่ครั้งเดียวพอนะยอมเจ็บครั้งเดียวครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วย ฟึบ แบบนี้ไม่เจ็บแล้วมาทุกคน พี่ตะวันคิดว่านะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาติดตรงรูนี่เลย ปึ๊ก เป็นไงฉลาด พี่ตะวันนี่เป็นคนที่ฉลาดที่สุดในปัตตภีนี้แหละทุกคน เนี่ยติดไปเลยแบบนี้ ก็ไต่ขึ้นมาอะไรแบบนี้ใช่ไหม อ่ะโง่แล้ว โง่แล้วพี่ตะวันนี่ โอ้เจ็บเจ็บ อุ้ยตกมาเลือดลด20อะทุกคน ไปแบบนี้นะ พี่ตะวันก็ถือไฟขึ้นไปด้วยเพราะมันมืด มานี่แบบนี้ทุกคนแล้วก็อันนี้พี่ตะวันคิดว่าเดี๋ยวจะไปล้อมรอบบันไดเอาไว้นะ ตายฮัลโหลเวอร์แล้วชื่อฉันมาตายเนี่ยนะฮัลโหล บ้าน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 หาตำแหน่งบ้านไม่เจอนั่นไงไปเลย ทุกคนไปแล้วมันใกล้มืดแล้วอะเอาจริงอะ ก็มุ่งหน้าไปหาตามจุดบ้านเลยนะทุกคนนี่แหละเหลืออีก900เท่านั้นนะ เชื่อไหมว่าการที่มันมีตำแหน่งบ้านจุดเซฟบ้านแบบนี้นะทุกคนมันจะดีอย่างหนึ่งเพราะว่า เรารู้ไงว่าเราตายตรงไหนแล้วบ้านอยู่ตรงไหนเราจะได้วิ่งไปหาบ้านเลยนะทุกคน ใช่ไหม ใช่เราจะไม่มีทางหลงนะ แต่อย่ามืดก่อนละกันนะ มืดอีเกียมาแน่นอนนะเฮ้ยทุกคนนี่เหลืออีก400เท่านั้นทุกคน ไปเลยนะจ๊ะไปเลย เราไม่สนใจอะไรแล้วที่เราสนใจอย่างเดียวก็คือ อย่าตายพอนะ อย่าดึกก็พอนี่ทุกคนเราพี่ตะวันเห็นว่าพี่ตะวันเหรอ บายขึ้นไปเลย ไปQ&A ที่พี่ตะวันตั้งใจว่าจะทำนะหรอ ก็ไม่ได้หรอก ห้ามพูด Q&A ทุกคนใครพูด Q&A ตาย ไปใครจะให้พี่ตะวันทำ Q&A ที่บอกว่าพี่ตะวัน คำถามที่ทุกคนให้พี่ตะวันมา นั่นแหละ เดี๋ยวพี่ตะวันจะไปตอบในบางคลิปนะ ใช่ เนี่ยเดี๋ยวพี่ตะวันก็จะเริ่มเปิดดูแล้วเนี่ย อ่ะทุกคนระหว่างรอมันเช้านะ เราจะมาเปิดดูตอบคำถาม Q&A เฉพาะ EP 2 นี้เท่านั้นนะจ๊ะทุกคน ไป จะไปดูกันนะ ว่าทุกคนถามคำถามอะไรกันมาบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตเปิดโทรศัพท์เครื่องเล็กนิดนึง อันนี้อัดด้วย iPad นะจ๊ะ ไม่ใช่ iPad ดิ มันเป็นแท็บเล็ตทุกคน ใช่ อัดในแท็บเล็ตนะ พี่ตะวันอัดในแท็บเล็ตอยู่แล้วนะ เดี๋ยวนะ พี่ตะวันขอพิมพ์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน โอเคแต่ทุกคนนี่ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะช่องของพี่ตะวัน ผู้ติดตาม 1.4 พันโอแม่เจ้าพระเจ้าจอมันยอดมากนะจ๊ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้กับพี่ตะวันนะจ๊ะ แต่ตอนนี้คือ จะไปดูในเพจชุมชนกันนะจ๊ะ มาเราจะมาดูกันดีกว่าว่า ใครนะที่เป็นไหน Q&A Q&A ของฉันอยู่ไหนเนี่ย My God เอ๊ะเดี๋ยวนะ ฮัลโหลทำไมพี่ตะวันไม่เห็นคลิป Q&A ของพี่ตะวันอ่ะ อันนี้ไง มามีสามคำมีสามคนนะจ๊ะ อายุเท่าไหร่คะจากน้องเกม อะไรวะ อ่านไม่ออกอะอะไร channel channel สักอย่างหนึ่งอะที่มันคล้ายๆเป็นรูปซานต้าเออนั่นแหละ ที่มันเป็นรูปเหมือนซันตาคลอสอะนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันมีหมวกซันตาคลอสด้วย ถามว่าอายุเท่าไหร่คะ อายุ 10 ขวบค่ะ อยู่ปอะไรคะ อยู่ป5นะ ที่จริงอ่ะพี่ตะวันจะต้องอายุ11ขวบใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย มันแบบเข้าเรียนก่อนเกณฑ์ไงก็เลย10ขวบอยู่นะ อยู่ป5อะอยู่ปอะไรคะ อยู่ป5/9นะ ชอบเกมอะไรคะ ตอนนี้เหรอที่ติดก็จะเป็นเกม Roblox นะจ๊ะ Roblox นะทำไมถึงชอบ YouTube ก็คือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรใช่ไหม เราก็ลง YouTube ไปเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอะ่ะก็ตั้งใจจะทำ YouTube อยู่แล้ว แต่ว่าทำไม่เป็นจริงไม่เป็นจังนะ สุดท้ายมีคนมาแบบว่ามีช่องของตัวเองหรือยังล่ะหนูนี่นั่นนะ พี่ตะวันก็มีคนแบบมาว่าพี่ตะวันหลายทางมากเลย พี่ตะวันก็ มาตัดสินใจที่จะทำเป็นจริง ๆ จังๆ แล้วพี่ตะวันก็เลยแบบทำเลยนะจ๊ะ ชอบสีอะไรคะ สีที่ชอบหรอจะเป็นสีม่วงนะ ต่อไปสักคนสวยซากุระค่า Family โอเค คำถามแรกชอบเล่นเกมอะไรคะ ก็อย่างที่ว่าไปนั่นแหละ Roblox นะ ชอบดู YouTube ช่องอะไรคะ ส่วนมากที่พี่ตะวันชอบดูใช่ไหม จะเป็นช่องพี่แท็ก พี่แท็กกับพี่แป้ง เออ นั่นแหละ พี่แป้งซีบิงกับพี่แท็ก พี่แท็กอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่เขาเล่นเกม Mini World กับ Minecraft เก่งๆอ่ะ เออ นั่นแหละ ต่อไปก็ชอบฟังเพลงอะไรคะ เพลงเหรอ ปกติพี่ตะวันจะไม่ค่อยฟังเพลงอยู่แล้วนะ อันนี้ขอไม่ตอบนะจ๊ะว่าพี่ตะวันชอบฟังเพลงอะไร เพราะว่าพี่ตะวันไม่รู้ว่า เออบ้าเพลงของพี่ตะวันเนี่ย พี่ตะวันไม่ชอบเล่น พี่ตะวันไม่ชอบฟังเพลงนะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครถามเรื่องซีรีส์มานี่พี่ตะวันตอบได้เลยนะว่าตอนนี้พี่ตะวันติดซีรีส์อะไรอยู่ ต่อไปนะจ๊ะทุกคน ชอบเรียนวิชาอะไรคะ ชอบเรียนวิชาสังคมค่ะ ต่อไปนะ พ่อกับแม่ใครดุกว่ากันโอ อันนี้ตอบไม่ได้นะ อันนี้ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ ถ้าเกิดจะตอบก็เขาดุด้วยความหวังดีอ่ะ เออ นั่นแหละ 7 เอ้ย 6ดิ 6ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะ vivo Y11 กับ Samsung A7 นะ ใช่ทำ Samsung A7 นะ เป็นแท็บเล็ตนะจ๊ะ ราคาเอื้อมถึงได้เลยนะ 6,000อันนี้ไม่ได้มาโฆษณานะ อันนี้บอกเฉยๆ ต่อไปก็วิชาไหนการบ้านเยอะคะ วิชาไหนการบ้านเยอะหรอ ถามว่าวิชาไหนการบ้านเยอะก็ น่าจะคณิตศาสตร์นะ เพราะว่าคณิตศาสตร์จะต้องทำเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาแล้วก็บวกลบคูณหารแล้วก็เรื่องเศษส่วนค่าทศนิยมนะทุกคน ตอนเช้าแล้วใช่ไหมโอ้โหแม่เจ้าพระเจ้าจอมันยอดมากนะ ต่อไป อ่ะพี่ตะวันจะยืนตอบอยู่ข้างล่างนี่แหละ ต่อไปนะทุกคนข้อ 8วิชาไหนการบ้านน้อยคะสังคมการบ้านน้อยงานเดียว แล้วก็ teacher ด้วย teacher ก็จะน้อยหน่อย ชอบอยู่กับพ่อหรือแม่คะ ส่วนมากก็จะเป็นแม่มากกว่านะแม่เพราะว่าแม่เขาสอนการบ้านนะ ต่อไปก็ชอบทำอะไรตอนว่างคะ เล่นมือถือจ้าต่อไปนะจ๊ะน้อง เน็กเหรอ นิกปะนิก Channel ใช่ไหมอ่ะไม่รู้อ่านไม่เป็น <laughs> ก็จะถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่อายุเท่าไหร่น้ำหนักก็ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะ น้ำหนักตอนนี้สัก42ใช่42จะมีเรื่องอะไรเล่าให้ฟังทุกคน คือ บอกเลยว่า เมื่อวานไปที่ไทยวัสดุ ใครเคยไปที่ไทยวัสดุมั่ง นั่นแหละไทยวัสดุอ่ะที่มันเป็นห้างอ่ะนั่นแหละ แล้วคือเขาบอกว่าน้ำหนักห้ามเกิน50กิโลกรัมใครน้ำหนัก5เกิน10กิโลใครที่น้ำหนักเกิน50กิโลกรัมไม่สามารถขึ้นได้หรือใครน้ำหนัก50ก็ขึ้นไม่ได้พี่ตะวันน้ำหนัก41แม่พี่ตะวันบอกว่า อยากขึ้น บอกเลยว่าอยากคืออยู่ดีก็บอกอยากขึ้นน้ำหนักแกเยอะนะเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม นั่นแหละพี่ตะวันก็ อยากขึ้นอ่ะนั่นแหละความที่เราอยากขึ้นใช่ไหมก็ อ่ะล่วง ความที่เราอยากขึ้นถูกไหมทุกคนเราก็ ลันกับแม่เว้ยแล้วก็ปีนขึ้นไปเลย สุดท้ายไปเจอแผนกประตูนะ สวยงามสวยงามนะจะสวยงามบอกเลยสวยงามมากนะตอนนี้คือบันได นั่นแหละปิดไว้นี่แหละเราจะไม่มีวันลงไปข้างล่างเลยทุกคนเราจะอยู่ข้างบนนี่แหละเอาล่ะต่อไปนะจ๊ะทุกคน น้ำหนักเท่าไหร่โอ้ 42.10 นะจ๊ะ 42.10 ส่วนอายุเท่าไหร่ก็บอกไปแล้วนะจ๊ะว่าอายุ10ขวบนี้จ๊ะโอเค ก็มาตอบคำถาม Q&A ไม่ใช่ปะเฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะ หรือใครจะถามมาอีกเดี๋ยวพี่ตะวันก็ตอบให้โอเคปะ บางคนก็น่าจะรู้ใน stream แล้วล่ะเพราะพี่ตะวันก็ได้ไปบอกใน stream ที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคก็บอกเลยว่าครั้งนี้ก็มาตอบแบบ เยอะมากจริงๆนะแต่เยอะมากคือ น้องคนสวยซากุระค่าแฟมิลี่เนี่ย ถามมา10คำถาม น้องคนแรกที่พี่ตะวันตอบไปอายุเท่าไหร่ชอบอยู่ป.อะไรชอบเกมอะไรถึงทำไมทำถึง YouTube ทำไมถึงชอบ YouTube แล้วก็ชอบสีอะไรคะอันนี้ตอบไปแล้วนะจ๊ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นคำถาม5คำถามแล้วคำถามสุดท้ายน้อง Next Channel นะจ๊ะน้อง Nick Channel นะก็จะเป็น น้ำก็จะเป็น2คำถามนะจ๊ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีใคร แบบถามมาเยอะอีกไหม โอเคไม่มีแล้วนะจ๊ะทุกคนก็คือแบบถือว่าครั้งนี้มาตอบใน stream ก็แล้วกันนะจ๊ะทุกคน แบบนะ ขอดูทุกคนเอางี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะโอเคงั้นสำหรับวันนี้ช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เราลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ทุกคนอย่าลืมกันนะจ๊ะว่า เออ เนี่ย ทุกคนอย่าลืมนะว่า map อีเกียเนี่ยมันมี map VIP นะเซิร์ฟ VIP อ่ะเออ ใครรู้แล้วก็ดีใจด้วยนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่รู้ก็ไปทำซะนะ บอกเลยว่าดีมากนะจ๊ะ เสกอะไรออกมาก็ได้เออไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า